สวัสดีครับก็ตอนนี้ก็เข้าสู่ช่องบูมหมีน้อยจะดำจับบ้านะฮะ ก็วันนี้ผมมาเพื่อนมากินอาหารที่ริมคลองมาสอบอครับโอ้มีคลองแสนแสบให้ดูแน่นะพี่น้อง
อุ้ยน้ำสาดน้ำสาด
อันนี้เราจะมาทำอะไรครับคุณตัง
เดี๋ยวเรามาทำกุ้งซอส เอ็ก โอ นะฮะ
เฮ้ยน่าสนใจ
แต่ว่ามึงต้องกินนะ
ได้ <laughs> ได้ ก็ไปดูดีกว่าว่าเป็นไง ไป แล้วก็ส่วนผสมแรกคืออะไรครับ
เนี่ยน้ำจิ้ม
ใบกะเพรา
นี่จะเป็นเบสนะครับ
โอเคครับ
เราใส่ใบกะเพราไป
น้ำจิ้มไก่กับใบกะเพรานะครับแล้วอะไรต่อ
Best seller
ก็คือ
คะน้าหมูกรอบ
คะน้าหมูกรอบเศษคะน้าหมูกรอบนะครับแล้วก็
ผัดไข่เค็มครับ
ไข่เค็มแดง
เปิดให้หน่อยดิ
ต้มจืดครับต้มจืด
อันนั้นไม่เอาได้ไหมพริกอะโอ้โห
แล้ว
แล้วก็ซอสพริก
ซอสพริกด้วยฮะ
เราเราต้องเจือจานด้วยต้มจืดนะ
เจือจางด้วยต้มจืดนะฮะแล้วก็ตามด้วยโค้กโอ้โห
ตามด้วยโค้ก
แล้วก็น้ำรีเทนเนอร์ครับ
คุก
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
คุกครับอ้าคุกครับอ้า
เฮ้ยผมว่าขาดอีกอันนึงข้าวเออต้องมีข้าว
เป๊ปซี่ไหนยัง
ขาดอีกอย่างหนึ่งมึง น้ำลาย
มีดิ
เอาน้ำรีเทนเนอร์
นะ
ไม่เอา
ทำนี่ทันเดอร์นะ
ไม่เอาไอ้เหี้ยเล่นไม่เอา กูยังแยกเลย
ก็
อันนี้ของใครน่ะ
อะไรอะไร
น้ำอะไรอ่ะ
น้ำเอาจิ้มกูหกเหรอ
ก็ ก็ พี่ สำหรับตอนนี้พีทพีรพลจะเป็นคนกิน
โอเคนะเมื่อวาน
คนแรก คนแรกก่อนนะ
ไม่กิน
นี่นะโฉมหน้าของคนที่จะมาลิ้มลองซอส
ไม่น่าเลย
เอ็ก โอ อันนี้ฮะ
ถ่ายถ่ายถ่ายนะไม่น่าเลยคลิปนั้นเป็นไงยอดวิวลงไปวันแรกเจ็ดสิบ ไม่น่าทำภาคต่อ
วันนี้
วันที่สองก็ยัง
เลยว่ะ
ร้อยเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบอยู่
เจ็ดเอ็ดเจ็ดเอ็ด
อ๋อ
โปรโมทเพื่อนเพื่อนสวยอ่า ก็ ใครจะกินยกมือครับ
ก็มึงอ่ะเจ้าของช่อง
เจ้าของช่องเลยครับ
ผมไม่กินนะ
ไงครับ
อ้าวเป็นเจ้าของไม่ต้องกินดิ
ไม่เอา ก็ต้องกินเหรออ่าก็ได้ก็ได้ได้
อ่าเนี่ยกูประทานกุ้งตัวที่ใหญ่ที่สุด
ไม่ไม่เอากุ้งที่มันอยู่นู่นนู่น
ถึง
เสาสีเดี๋ยวลองชิมไปลิ้นกันนะ
เออแตะไปลิ้นก่อนรสชาติเป็นไงอือ
เผ็ดนำพูดเลยเผ็ดนำ
อ่าโอเคเผ็ดนำ
เผ็ดน้ำ
เผ็ดแล้วก็หวานด้วย
เติมงั้นก็
ซอสเอ็กโอ
ก็หวาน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 ก็
เติม
ซอสพ่อ
ต้องเติม
จะกินยังอ่ะ
เฮ้ยเอาอย่าเอาไปอย่าไปลงดิกิน
เอ้า เอ้า
ไอ้เหี้ยเอาไข่
อยู่
อะไรน่ะ
กินซอสที่อะไรเนี่ย
เอ้า
พร้อมยัง
ใครจะกิน
มึงไง
เอ้ยกุ้งกูไม่ยุ่ง
ก็น่าเอามาดิเอามาจิ้มเออกัดก่อนครั้งนึง
ไหนลองชิมดิลองชิมสิ
ลองชิมสิ
เออมึงลองกินดิ
ชิมสิ
คุกครับอ้าคุก
เฮ้ยเอาเศษเศษไข่อะอร่อยอร่อยไข่เค็มอะ
กินตัวอยู่
อืม
กระดกเลยนะ
เอาเร็วน้ำรีเทนเนอร์ใส่เลย
ขนลุก
ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาไอ้เหี้ย
มึงไม่ได้กินดิ
แบบช้อนที่ทุกท่านเห็นคือคุณรันนะครับใครอยากกระทืบก็พูดได้เดี๋ยวผมฝากกระทืบให้
มึงเอาช้อนไปคนแล้วมึงเอาลงนี่เหรอ
สาหร่ายวากาเมะ
ปากกระโปง
เออ
ช้อนนี้
อ่ะ
What the fuck
เออ
ช้อนนี้
ไข่
ใครจะกินก็กิน
เอาเอากุ้งเอากุ้งเอากุ้งชุบ
คนแรกคนแรก
สรุปเพื่อนรักกันแดกน้ำร่วมสา
คนแรกเลยเจ้าของ
เฮ้ยคนแรกก่อน
อะไรล่ะเฮ้ยมึงเป็นเจ้าของ
ตอนนำมึงไม่คิด
ไม่ใจเลยอ่ะ
ตอนนำมึงไม่คิด
อันนี้อันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไร
กูไปช่วยไง
อ่า
เอาน้ำจิ้มให้หน่อย
น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
ทำ
พีทป้อนดิพีท
อ่าเดี๋ยวป้อนมา
นี่ไงน้ำจิ้มเนี่ย
เอากุ้งมึงอะป้อนกูจิ้มน้ำจิ้ม
ไม่หยุดเลย
อ่ามามา
คนแรก
โอเคเลย
ผู้ท้าพิสูจน์
จิ้มไปปลายสิ เออรอก่อน
อ่ามา อ่าอ่าอ่า
เต็มเต็มค
ต้องกิน
เออเต็มคำ
สำหรับคำนี้ ขอให้ผู้ติดตามเพิ่มสิบสิบคนก็พอ
ซับเถอะซับเถอะซับเถอะ
มาเธอจัดเลยกรอบๆหน้า
ซับซับอะไรนะ
ซับตะไคร้เถอะ
ต้องอร่อย
สับตะไคร้นะ
subscribe
ต้องกินใช่ไหมเนี่ย
กินเร็ว กินเร็ว มึงกินตรงน้ำจิ้มตีลองต้องกินอุ่นแหละ
อ้าวซดซดตามซดตาม
ซดน้ำจิ้ม
อืม
ให้มันรู้รส
อร่อยไหม
มาดูถูกฟังกู
อืม
อร่อยเปล่า
ซดตาม
ไม่กินต่อได้ไหม
กินเลยอร่อย
อ๋อกินเลยอ่ะ
อันอันนี้อันนี้คนคนดูคนดูสองร้อยสองร้อยคนเลยเนี่ยคำเนี้ย
อืม เฮ้ยเอาลงเอาลง
เออ
เอาลงก่อน
เนี่ยเรากินนี้เราไม่รู้แล้ว
เอาเร็วเพื่อคนดูสองร้อยคนเร็ว
อืม
ๆเป็นไงครับรีวิวรสชาติหน่อยรสชาติมันเป็นยังไง
หวานนำเผ็ดนำหรือไงซอส เอ็กโอ สูตรใหม่
ผมมีสี่คำจะพูด
อ่ะ
ห้องน้ำอยู่ไหน
ไปเข้าห้องน้ำคนฉี่นะ
ไอ้เหี้ยนี่แหละไอ้สัส
จบคลิปจบคลิปเร็วปิดคลิปปิดคลิปมา
เอาคนอื่นยังไม่ได้กินเลย
ไม่กิน
อืม ไอ้พวกใจไม่กล้า ใจประซิว
เออแต่มึงตายเดี๋ยวกูไป
เออ
เออ
เยี่ยมมึง
ดูโฉมหน้านะ
ดีนะมีติ้งพวกกัน
กลืนด้วยดิกลืนด้วยกลืนเข้าไป
ซดน้ำโชว์
เอาเร็วคำอีกคำหนึ่งเร็ว
ซดซดน้ำโชว์
เนี่ย
กินอีกคำเอาไปทั้งหมดเลย
ปิดกล้อง
เนี่ยนี่ก็ยุจัง
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวให้เขาชิมเอา
อร่อยเป็นไง ไม่แย่
เฮ้ยมันก็ไม่แย่นะ
เออ
ไหนไหนรสชาติรสชาติ
ไม่แย่เอาอีก
มันก็ไม่แย่
เฮ้ยไอ้ตังก็จะชิม
เอา
เฮ้ย คำเดียว
ดังเพื่อคนดู
เออเพื่อยอดวิวกู ถ้าคนดังเดี๋ยวกูตั้งช่องให้มึงเลย
มันไม่แย่
เออเห็นไหมไม่แย่
มันไม่แย่เลย
ดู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 เขาจะกินให้โชว์แล้ว ผักก็มีเยอะแยะ
ขอเนื้อเนื้อขอเนื้อเนื้อ
เออ
เฮ้ยข้าว
เออเนื้อเนื้อ
เอออีก
ข้าวมันต้องมีข้าว
เอ อ
กินกิน อย่าดมดีกินเข้าไป
มันไม่แย่เว้ย
เนี่ยมึงเป็นยูทูบเบอร์ไม่ได้แล้ว
แต่ แต่มันไม่ได้ดีเลยมันไม่ได้ดี
เอาจบคลิปแล้วเอาไปยังไงคะ
ข้อสรุปของคลิปนี้นะครับ
ยอด
อย่าหาทำ
ไม่ได้เหี้ยอะไรเลย
ใช่อย่าหาทำกันเลย ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ
ฝากถึง อี พี สามด้วยเนาะ
อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
อี พีสามไม่น่ามีนะ
จะจะมีอีกไหม
ไม่
ถ้ายอดซับเพิ่มมาอีกสักห้ามีแน่นอน
ทำไมไม่เอายอดไหลอ่ะ
ว้าเองอีสันไม่ทำเพื่อ
ถ้าผู้ติดตามถึงหกสิบคลิปต่อไป
อ่ะยอดไลค์ก็ได้ยอดไลค์ก็ได้
กินกินน้ำคลองแน่นอน
แน่นอน
เฮ้ยคงแสนแสบอะเนาะ
ไม่มีไม่มีของไม่เอาไม่เอา โห
เดี๋ยวทางเราจะไปพัฒนาสูตรมาใหม่นะ
ปลาตายอ่ะ
ที่แกเอามาใช้
ฝากเพื่อนด้วยครับเพื่อนสวย
อ่า อยู่กับผัวค่ะไป
ไปปิดคลิปเลยละ
ปิดแล้วไม่ใช่เหรอ
เร็ว
ยัง
ก็
ๆเอาเร็วๆเอาสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วไง
อ่าใครชอบกดเออ
ใครชอบกดไลค์กด subscribe ด้วยนะ
อืม
กดเถอะพยายามขนาดนี้แล้ว
ถือว่าขอนะ
ขอเถอะไหว้ เฮ้ยไหว้ด้วยดิเออ
ซับให้เพื่อนผมหน่อยเถอะสงสาร
เออ
ถ้าขนาดนี้แจกน้ำคลองก็แหละ
ปิดท้ายก็ปิดท้ายด้วยน้องบุ้งคนสวย
ค่ะ
บ๊ายบาย
เอาตอนไหนวะ
สวัสดีครับวันนี้มามอเจอยูทูบเบอร์ชื่อดังครับ
ครับ ครับฝากด้วยนะฮะ Better Red Official ครับ
เเลย Official ครับน้องผมเองครับฝากช่องมันด้วยครับคนติดตามเท่าไหร่เองนะ
สองครับ
สองสองสองคน
สองแสนฮะฝากด้วยฮะ
สองแสนสวัสดีพี่สวัสดี